เห็นวัตถุดิบด้านในชัดเจนค่ะ หอมกลิ่นปลาแล้วก็กลิ่นควันอ่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ Tana Review ในวันนี้จะพาไปแกะห่อฉีกซองลองชิม เพื่อดูวัตถุดิบว่าเป็นอย่างไร รวมถึงบอกประโยชน์ และวิธีการเก็บรักษาให้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับ EP นี้เราจะพาไปแกะห่อฉีกซองลองชิมกับผลิตภัณฑ์ปลาสวายย่างจากแบรนด์ธนาคุ้มกว่า ไปรับชมกันเลยค่ะ สำหรับเดือนนี้นะคะ มีกิจกรรมร่วมสนุกส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แจกของรางวัลเป็นกิฟต์เซตจากแบรนด์ธนานะคะ 10 รางวัล คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปรับชมรายละเอียดได้ที่ Facebook Tana Seafood ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูวิธีการเลือกซื้อปลาสวายย่างกันค่ะ โดยดูที่สีของเนื้อปลา สีของเนื้อปลาจะต้องมีสีเหลืองสวยสม่ำเสมอนะคะ ไม่มีสีดำไหม้ ตัวเนื้อปลานะคะ จะมีความหอมอ่อนๆค่ะ แล้วก็มีความหอมของกลิ่นควันนิดนึงนะคะ แล้วก็ความแห้งค่ะ เนื้อปลาจะมีความแห้ง มีความกรอบทั่วทั้งตัวค่ะ แล้วก็สังเกตนะคะ ก็คือว่าเนื้อปลาจะต้องไม่มีเชื้อรา ต้องไม่มีรูรอยแมลงเจาะนะคะ ในเนื้อปลาสวายย่างค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของปลาสวายย่างกันค่ะ โอเมก้า 3 คือกรดไขมันไม่อิ่มตัว หรือที่เรารู้จักกันคือ DHA ซึ่งเป็นไขมันชนิดดีที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แหล่งโอเมก้า 3 ที่เราสามารถหาได้และราคาไม่แพงก็คือจากปลาสวาย ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่มีมากในประเทศนั่นเอง ประโยชน์หลักๆที่เราได้รับจากโอเมก้า 3 คือช่วยในการทำงานด้านสมอง ส่งเสริมการทำงานของหัวใจ และช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ประโยชน์อีกตัวหนึ่งของปลาสวายย่างนะคะ ก็คือโปรตีน โปรตีนในเนื้อปลาเป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย จึงทำให้ร่างกายนำสารอาหารไปใช้ได้รวดเร็ว ส่งผลให้เกิดการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ดีขึ้นด้วยค่ะ เรามาดูบรรจุภัณฑ์ของปลาสวายย่างจากแบรนด์ธนาคุ้มกว่ากันค่ะ ด้านหน้าซองนะคะจะเป็นพลาสติกใส เห็นวัตถุดิบด้านในชัดเจนค่ะ รวมถึงมีการบอกเลขที่อย.เครื่องหมายฮาลาล บอกสารอาหาร บอกน้ำหนัก ไว้ที่ซองอย่างชัดเจนนะคะ รวมถึงมีการบอกระบุวันหมดอายุ และวิธีการเก็บรักษาไว้ด้วยค่ะ เรามาฉีกซองลองชั่งปลาสวายย่างกันค่ะ ซองฉีกง่ายนะคะ หอมกลิ่นปลาแล้วก็กลิ่นควันอ่อนๆค่ะ สีของเนื้อปลานะคะ ก็คือเป็นสีเหลืองทองไม่ดำคล้ำค่ะ น่ากินมากเลย อันนี้นะคะที่ซองระบุไว้ว่าปลาสวายย่างขนาด 170 กรัมค่ะ อันนี้จากตาชั่งก็คือ 186 กรัมนะคะ ก็คือธนาคุ้มกว่าของจริงค่ะ สำหรับผู้ที่อยากรับประทานปลาสวายย่างเลยนะคะ สามารถนำปลาสวายย่างไปอุ่นร้อนในไมโครเวฟและนำมาทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือนำไปปรุงอาหารเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เช่นต้มโคล้งปลาสวายย่างได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีการเก็บรักษาปลาสวายย่างกันค่ะ ปลาสวายย่างนะคะ เราสามารถเก็บในถุงซิปล็อกนะคะ หรือกล่องพลาสติกที่มีฝาปิด ปิดให้สนิทนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยค่ะ ปิดถุงให้สนิทนะคะ แล้วก็นำเข้าตู้เย็นเลยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับ Tana Review ปลาสวายย่าง จากแบรนด์ธนาคุ้มกว่าในวันนี้ ปลาสวายย่างของเรานะคะ เป็นอาหารทะเลแห้งพร้อมปรุง และคุณภาพส่งออกในราคาสุดคุ้ม สุดท้ายนี้นะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สามารถหาซื้อปลาสวายย่างจากธนาคุ้มกว่าได้ที่แมคโคร บิ๊กซี โกโฮเซล แม็กแวลู ไทยฟู้ดเฟสมาร์เก็ต และช่องทางออนไลน์ได้ที่ร้านทิปช็อปใน Shopee และ Lazada ค่ะ